เรื่องหลาย ๆ เรื่องนะคะที่เราสังเกตดู เวลาที่พูดเรื่องธุรกิจ พูดเรื่อง Marketing พูดเรื่อง Sales พูดเรื่อง Revenue พูดเรื่องสภาพตลาด พูดเรื่องความคล่องตัวของบริษัทต่างๆนะคะเป็นเรื่องที่
ครับ
HR ไม่อยากพูดด้วย
โอ้มันเป็นภาษาต้องห้ามนะครับพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
พอได้ยินพวกนี้ปุ๊บรู้สึกหูดับรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวเรื่องของฉันมันต้องเป็นเรื่องที่ต้องเครียดแล้วก็ปวดหัวแน่นอนแล้วก็ผลักผลักออกไป
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ
ครับ
contribute อะไร
ตะกี้พี่เจี๊ยบพูดคำหนึ่งครับแล้วอยากจะเสริมนิดนึงว่าที่พี่เจี๊ยบบอกว่า HR เนี่ยที่เป็นยุคใหม่เนี่ยจะไม่ได้แค่โฟกัสงานหลังบ้านที่ปัดกวาดเช็ดถูครับจะต้องสามารถสร้าง trust กับผู้บริหารได้ทีนี้อยากจะเรียนสอบถามพี่เจี๊ยบครับว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้วันนี้ HR เราไม่สามารถที่จะสร้าง trust กับผู้บริหารได้
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ เวลาพูดอย่างนี้เนี่ยคนที่เป็น HR มักจะน้อยใจ ที่จะเป็นคนที่เลือกทำงาน HR เลยเพราะว่าตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลยต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเห็นว่างาน
ครับ
HR คือหัวใจสำคัญขององค์กร Resource ที่สำคัญแล้วก็องค์กรลงทุนมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่เครื่องไม้เครื่องมือใด แต่คือคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคนที่เป็น HR เนี่ยค่ะต้องอย่ายอมให้ตัวเองเป็นแจ๋วหลังบ้าน แต่วันนี้ค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปอยู่บนโต๊ะที่เขาพูดคุยกันเรื่อง strategy direction ของ company เนี่ยค่ะ
ครับ
หมายความว่าข้อหนึ่งเริ่มจากตัวเองก่อน หลาย ๆ ครั้งเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ career path เรื่องของการพัฒนาตนเอง เราชอบมักให้องค์กรเป็นคนให้ก่อน หรือว่าผู้บังคับบัญชาเป็นคนมามอบให้
ครับ
วันนี้ค่ะ HR เหมือนกัน ต้องเริ่มจากตัวเองก่อน เรื่องที่ HR ไม่ชอบคุยคือไม่ชอบคุยเรื่อง business ชอบคุยเรื่องตัวเลข ไม่ชอบคุยเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือไปจากบริบทงานประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ HR ต้องเริ่มจากตัวเองก่อน เรื่องหลาย ๆ เรื่องเนี่ยค่ะที่เราสังเกตดู เวลาที่พูดเรื่องธุรกิจ พูดเรื่อง Marketing พูดเรื่อง Sales พูดเรื่อง Revenue พูดเรื่องสภาพตลาด พูดเรื่องความคล่องตัวของบริษัทต่างๆนะคะเป็นเรื่องที่
ครับ
HR ไม่อยากพูดด้วย
โอ้มันเป็นภาษาต้องห้ามนะครับพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
พอได้ยินพวกนี้ปุ๊บรู้สึกหูดับรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวเรื่องของฉันมันต้องเป็นเรื่องที่ต้องเครียดแล้วก็ปวดหัวแน่นอนแล้วก็ผลักผลักออกไป
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ
ครับ
contribute อะไร จึงต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
ครับ
บางครั้งเราอาจจะต้องยอมที่จะเข้าไปทำความเข้าใจในเรื่องของทิศทางทางธุรกิจ
ครับ
แค่เฉพาะข้างในไม่พอ พอกลับมาบ้านต้องไปหาความรู้ต่อว่าตลาดข้างนอกเป็นอย่างไร วันนั้นนะคะคือวันที่ HR จะเริ่มที่ทำให้หน่วยงานอื่นๆเนี่ยค่ะเขาเห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการนำองค์กรไปสู่กลยุทธ์ที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จ
ครับ
เพราะว่าเรา contribute ได้ หรืออย่างน้อยถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ไม่สามารถพูดเรื่องเหล่านี้ได้นะคะ เราก็เข้าใจว่าเขาจะไปทางไหนเพื่อเอามาเชื่อมโยงกับงาน HR ที่จะทำต่อไป
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ ผมชอบ keyword พี่เจี๊ยบมากที่ว่า HR จะต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเองก่อน ผมว่า
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราเป็นต้นเหตุที่จะปรับที่ตัวเราอะผมว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีอะครับพี่เจี๊ยบที่เราจะขับเคลื่อนองค์กร เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าโอ้ก็เพราะผู้บริหารนั่นแหละ องค์กรนั่นแหละ ไม่เห็นความสำคัญของฉัน ไม่เชิญฉันเข้าไปฟังอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่เรามา ปรับตัวเองอะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะพัฒนาตนเอง แล้วผมว่า keyword ที่ได้ผมว่าคือการตัดสินใจที่เราจะไม่เป็น HR แบบเดิม ที่ที่ที่ดูแลแค่ภาษา HR แต่ว่าเราตัดสินใจแล้วก็ประกอบอีกคำหนึ่งผมว่าคือ growth mindset ที่มีความเชื่อว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของ business acumen ได้ ศึกษาเรื่องของเทรนด์ของโลก เทรนด์ของตลาดนะครับ แล้วก็กลับมาสะท้อนกลับมามองที่บ้านของเรานะครับเนาะแล้วก็เรียนรู้เพิ่ม
จริงๆเนี่ยค่ะไม่ใช่ HR เท่านั้นนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะต้องทำตัวเหมือนวันที่เราจะไปสัมภาษณ์งานแล้วเราอยากได้งาน
ครับ
เวลาที่เราจะเข้าไปทำงานครั้งแรกเนี่ยค่ะ เราจะหาความรู้เกี่ยวกับองค์กรของเขาธุรกิจของเขา แล้วก็ภาพรวมของเขา พอเราเข้าไปอยู่ในองค์กรแล้วอะค่ะ
ครับ
เรากลับลืมว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่นำพาเราไปสู่การเชื่อมเข้ามาในองค์กร
โอ้จริงครับ
พอเราอยู่ต่อไปเนี่ยค่ะ เราเริ่มหลุดจากภาพนั้นแล้วก็
ครับ
passion ไม่มี
โอ้ครับ
ฉะนั้นถ้าวันนี้เนี่ยค่ะทุกคนทำงานเหมือนกับที่จะเตรียมตัวเพื่อไปถูกคัดเลือก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยค่ะมันมีแรงกระตุ้นในเรื่องของของการที่จะไปหาความรู้เพิ่ม
ครับ
การเพิ่มความสามารถของตนเองอะค่ะหยุดไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
โลกมันไปเร็ว
โอ้ พี่เจี๊ยบพูดนี่แบบดีมากเลยนะครับ นึกถึงว่าวันแรกผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนที่สมมติจะมาสมัครงานที่ เอ เอส เนี่ยโอ้โห ทำ
เตรียมตัวมาอย่างดี
ศึกษาข้อมูลเตรียมตัวมาอย่างดีจนผมว่าผมว่าพี่ๆที่เป็น interviewer เนี่ยสงสัยโอ้โหทำไมน้องรู้เรื่ององค์กรเราเยอะจังเงี้ยบางทีไปดู
ค่ะ
opportunity days นะครับไปอ่าน
ใช
ห้าสิบหกขีดหนึ่งไปดูโอ้หลายอย่างเลยนะครับทำการวิจัยใส่ใจเนาะผมว่าพี่เจี๊ยบพูดดีมากๆเลยครับว่า
่
ผมว่าเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราก็จะใส่ใจพอเราใส่ใจอะครับธรรมชาติมนุษย์เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้
ใช่ค่ะใช่
นะครับโนกลับไปเหมือนวันแรก day one <laughs> นะครับ
ใช่ วันที่อยากมาทำงาน
เออนะครับวันนั้นเราจะแบบแต่งตัวสวยหล่อนะครับโอ้โหแบบมา
ค่ะ ใช่
on time ใส่ใจ productive ในการเรียนรู้
เพราะจริงๆเนี่ยค่ะโลกในปัจจุบันเนี่ยค่ะการทำงานในแต่ละวันเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มันก็สู่คือการเข้าไปสู่สนามแข่งขันที่เราได้ถูกเลือก ฉะนั้นเวลาที่โลกมันเปลี่ยนไปค่ะที่เราชอบพูดกันว่า เอ ไอ มันจะมาแทนที่ไหมเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะแทนที่ได้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่พัฒนาตัวเองไปข้างหน้า
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไม่ใช่อยู่ว่าโลกเลือกเราอย่างไง
ครับ
โลกจะเลือกแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งที่จะไปข้างหน้ากับกลุ่มหนึ่งที่จะถูกทิ้งไว้แต่เราต่างหากเป็นคนเลือกว่าเราอ่ะจะไปอยู่กลุ่มที่ไปข้างหน้าได้หรือถูกทิ้งไว้ข้างหลัง้
โอ ดีเลยครับนะวันนี้ชมรายการนี้จบต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเป็นคนที่ไปข้างหน้านะครับนะ
ค่ะ